ดูเอานะครับผมก็ปลาไซส์ ใหญ่ใหญ่ครับ นี่ขวดเบียร์นะครับ ครับสวัสดีสวัสดีแล้วก็สวัสดีครับผมผมนายเหยินนะครับผม วันนี้ผมจะไปดำป่านะครับ โดยอุปกรณ์ตัวใหม่นะครับผม GoPro Hero แปด นะครับผม แปด แปด Black นะฮะ GoPro Hero แปด Black นี่ก็ ผมจะเอาไปประกอบกับปืนนะครับว่ามันใช้ได้ในน้ำได้จริงก่อนเนาะ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกัน ต่อไปกระบอกกระบอกนะครับผม โอเคได้เลยเนี่ย ครับก็มาถึงสถานที่แล้วนะครับผมก็ที่เดิมนะครับผม ที่ผมดำทุกครั้งนะครับมันก็อยู่ที่เขตปงสนุกเนาะอำเภอสัปะตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็อุปกรณ์ของผมก็จะมี หนึ่งนาฬิกาชุดนะครับผมที่กันสลายไปได้นะครับ แล้วก็ห่วงยางนะครับผมผมเป็นคนดำดำ ดำอ่าดำลูกยางนะครับไม่ใช่ดำดิ่งนะครับจะตัวผมจะอยู่บนลูกยางนี่ตลอดนะครับผมแล้วก็หน้ากาก อ่าสน็อกเกอร์นะครับไทยประดิษฐ์นะครับผม ก็ใช้ตัวนี้แล้วก็เชื่อมกับต่อนะครับ แล้วก็จะมีปืนดำป่านะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับผมจะลองทดสอบพอนะครับ <laughs> ที่จริงแล้ว โดยตัวเคสเนี่ยเปิ้ลจะกันเปิ้ลจะกันน้ำอยู่แล้วนะครับแต่ผมมามั่นใจนะครับผมเอาผ้าเทปพันรอบแผ่นกำนะครับพันรอบตรงที่ว่าน่าจะมีน้ำเข้าเนาะครับ ก็จะลองดูนะครับผม ลงน้ำกันครับ ปึ๊บ สาลายเพียบเลยครับ ครับตัวแรกนะครับผม ตัวแรก ร้อยโลฮะ เก็บครับผม ไปกันต่อฮะ พลิกมาแล้วครับผม นี่ครับ ผลงานนะครับผม จากปืนอันนี้นะครับ โอ้โห ได้ปลามาสี่ตัวครับผม ได้ปลานี้มาสี่ตัวไซส์กิโล กิโลป่ายนะฮะ หนึ่งตัวนะครับไซส์กิโลประมาณตัวหนึ่งแล้วก็ สี่ขีดห้าขีดตัวหนึ่งครับ สี่ตัวช่วงเย็นนะครับผมใช้เวลาไปชั่วโมงเกินนะครับผม ก็โอเคครับผมสำหรับทริปนี้นะฮะ คลิปนี้เดี๋ยวหาเอาทำกับข้าวเอาปลาไปทำกับข้าวกันครับ ครับฝากติดตาม ตัวนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับ ช่องเก้าเหยินเฟยนะฮะ ขอบคุณครับ ครับจากที่ดำมาเมื่อกี้นะครับ ผมก็จะลองมาชั่งดูว่าปลาสามสี่ตัวเนี่ยมีกี่กิโลเนาะ อุ้ย อึ๊บ แกะเชือกออกดีกว่า เดี๋ยวเราแกะเชือกออกก่อนนะครับ นี่ แกะเชือกออกอึ๊บ เออ สี่ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับผม อึ๊บ โอ้ตัวนี้ ก็เข้าไปตัวเดียวโลสี่เลยครับผมตัวเดียวนะฮะโลสี่ อีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวไล่ลงมานะครับผม เป็นสองโล สองโลสองนะครับผม อีกสองตัว ตัวที่สามชั่งไปแล้วนะฮะ เป็นสามโล แปดนะครับผม เออสองโลแปดนะครับอันนี้เป็นสามโลสี่ จ้ะโอ้ดิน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  ดินดินฮะดินดินยังยังไม่ตายดีครับผม สดอยู่ครับ ครับอ่าจาก เมื่อวานนะครับผมผมก็ได้ทดสอบ GoPro Hero แปด Black นะครับผม ก็เอาใส่ลงน้ำนะครับ ใส่ลงน้ำโดยไม่ใส่ เคสกันน้ำนะฮะ ก็วันนี้ก็มาดูว่า เอาผึ่งลมไว้คืนนึงนะครับผม โดย ไม่ได้เป่าอะไรนะฮะ เรามาดูว่าเขาใช้ได้อยู่หรือเปล่าครับผม กดนะครับกดเปิด อ่าใช้ได้ครับผม ยังใช้ได้นะครับ ไม่ได้ใส่เคสนะครับผม ข้างหน้าโอเคอ่ามันกันน้ำได้จริงครับผม ก็จากจากที่อันนี้กันน้ำได้จริงนะฮะ ก็มากด ดูเมนูนะครับผม ว่าอะไรเปลี่ยนไหมอ่าโอเคนะครับ นี่ โอเคนะครับ ก็มาดูตัวภาพของเมื่อวานนะครับอ่าโอเคอันนี้ออกตอนต้นไอคลิปต้นๆแล้วนะครับ เนี่ยใช้ได้ครับผม โอเคใช้ได้หมดเลยครับผมนี่ก็เอาไปลง นี่ฮะภาพสวยงามเลยครับ โอเคสรุปแล้วมันลงน้ำโดยไม่ต้องใส่เคสได้ครับผม แต่ผมเอาผ้าเทปกันไว้ก่อนตามตามลุม รูที่มันเหมือนว่าจะมีน้ำเข้านะครับคือรูนี้เนาะ รูนี้กับ รูนี้นะครับผม เนี่ยรูลำโพงนะครับ ก็โอเคอยู่ใช้ได้ฮะ โอเคทดสอบผ่าน